สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับหม่อนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกล้องเนาะ ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เลยอะก็จะเป็น Sony แซด วี อี สิบ Mark ทู นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยจะมาเทียบให้ทุกคนดูเลยว่ากล้องตัวนี้ถ่ายวิดีโอข้างนอกเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่แบบร้านคาเฟ่เนาะ แล้วก็นี่สั่งมาเป็นน้ำแบบชาเย็นครีมชีส แล้วก็นี่เป็น toast นะคะทุกคน เริ่มแรกเลยอ่ะก็จะเป็นตัวนี้ก่อนละกัน Sony นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นวิดีโอที่ถ่ายมาจากแบบตัวภาพของกล้องจริงๆอ่ะทุกคนไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ของกล้องนะคะ โอเค มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราก็แบบว่าถ่ายแบบ อยู่นิ่งๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะแพนให้ทุกคนดูว่าถ่ายแล้วเป็นยังไงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม ซึ่งหม่อนก็จะมาเทียบให้ทุกคนดูว่าวิดีโอที่ได้ แล้วก็จริงๆอะเสียงมันจะเหมือนกันนะ เพราะว่าจะเป็นเสียงจากไมค์ ดี เจ ไอ ทั้งคู่ แต่ว่าภาพแล้วก็แบบวิดีโออะไรเงี้ยก็จะต่างกัน เดี๋ยวหม่อนจะขึ้นไว้ให้เลยว่าอันไหนเป็นของกล้องตัวไหนบ้างนะคะ ทั้งรูปแล้วก็วิดีโอเลยแล้วกันเนาะ โอเคไป มาจากซ้ายและขวาแล้วกัน ตอนนี้ ดี เจ ไอ อันนี้ <laughs> Sony อืม อร่อย like Jenny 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 <laughs> ของกินก็จะได้โทนสีประมาณนี้เลย อันของ ดี เจ ไอ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้นอยู่แล้ว อืม อร่อย แล้วก็อันนี้ ทุกคนสังเกตไหมว่าการจับโฟกัสของวิดีโอสองตัวมันต่างกัน ตัว Osmo Pocket สามอ่ะ มันจะมีความแบบต้องใช้เวลาปรับโฟกัสเวลาเข้าใกล้อ่ะ ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตัว Sony มันจะจับโฟกัสได้ไวกว่า เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้ อันนี้ เวลารีวิวอย่างเงี้ย แล้วเราต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ถ้าไม่อยากมาเสียเวลานั่งตัดหรืออะไรเงี้ย ตัว Sony ก็จะเหมาะกว่า คนที่ใช้ Osmo Pocket สาม แล้วที่เป็นเซต combo อ่ะ เซต Creator Combo เขาจะมีไมค์มาให้แล้วตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าใครเป็นแบบหม่อนก็คือจะมาซื้อ Sony ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ไมค์ตัวนั้นอ่ะ ไม่สามารถเชื่อมกับตัว Sony ได้เลยเนาะของ ดี เจ ไอ อ่ะ ต้องซื้อตัวรับเพิ่มนะคะ อย่างของหม่อนก็เลยไปซื้อตัวรับเพิ่มมา แล้วก็ไมค์เพิ่มอีกตัวหนึ่งจะได้แบบว่าใช้ทั้งคู่ได้เลยประมาณนี้
มาค่ะทุกคนเดี๋ยวหม่อนจะให้ดูว่าในกล้องเขามีแบบฟิลเตอร์ให้เราเลือกเยอะมาก ปัดขึ้นแล้วก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกได้เลย ปึ๊บ อันนี้มันจะซีดลงแหละ เห็นไหม เหมือนในกล้องติดปรุงนิดนึง นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเข้มขึ้น สดขึ้น อันนี้ก็จะสว่างเลยผิวจะมีความ bright ข้อดีของกล้องตัวนี้ก็คือมัน full touch screen นะทุกคนนี่ ได้หมด จิ้มจิ้มได้เลย จิ้มได้ทั้งจอ full touch screen เนี่ย อันเมื่อกี้ อันเนี้ยตอนแรกอะหม่อนชอบมากเวลาถ่ายในบ้านนะมันจะมีความแบบโทนสีเหมือน บี หกสิบสอง เหมือน บี หก สมัยก่อน บี หกสิบสอง ที่มันแบบว่าเป็นฟิลเตอร์ที่โคตรฮิตในยุคนั้นอะเพราะว่ามันแบบปากส้มผิวนวลขาวแล้วคือแบบอันเนี้ยคือโทนสีที่เหมาะกับถ่ายในบ้านเนาะส่วนอันเนี้ยก็จะมีความแบบเข้มความสดใสขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นแบบขาวดำเนาะเนี่ยจะให้ดู คือเลือกสรรได้ตามใจชอบ แต่ละฟิลเตอร์ก็อาจจะเหมาะกับแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น feel แบบว่าเหมือนวินเทจเนาะโทนแบบน้ำตาลประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบดั้งเดิมเดิมๆของกล้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีให้เลือกเยอะมาก
อันนี้ ตอนนี้ใส่เป็นฟิลเตอร์อยู่เนาะเหมาะกับร้านนี้มากเป็นฟิลเตอร์ที่แบบขับผิว แล้วก็สีแดงคือมันมีความสดอะทุกคนวิดีโอที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อะสั่นไหมไม่รู้เหมือนกัน อืม
ไปต่อกันที่ฟิลเตอร์ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโทนสีที่มีความแบบซีดลงมา มันจะมีความฟุ้งมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบขาวดำ ใครชอบคุมโทน ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้มันจะเป็นโทนสีแบบวินเทจทุกคน มีความชาชาฟิล์มฟิล์ม อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศร้านจาก ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นะคะ ก็จะเป็นโทนประมาณนี้โอเคค่ะทุกคนภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะเทียบให้ดูเลย ทุกคนชอบอันไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย